ตัวเราอะจ้ะ ถ้าเราไปข้างนอกเราก็จะได้ไปหาคอนเทนต์ข้างนอกเนาะ มางานครีเอเตอร์นะคะ ทุกคนเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ มันก็จะได้ไม่ง่วงนะคะ เราหลังที่เราเลิกจากงานของเราเนาะ เรามีเวลาพักนะคะ เราก็จับโทรศัพท์มาดูเพื่อนๆเราเนาะ <laughs> แบบนี้เลยจ้ะ เนาะ แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งกระสอบนะคะ วันนี้เนาะ ยายเลยก็ยังไม่ได้แกะนะคะ มัดมาแน่นเลยจ้ะเนาะ ในเมื่อมันมัดมาแน่นนะคะ ทุกคน เราก็ต้องแกะ รักษาสุขภาพเราด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ทำงานไปยังมีความสุขอะจ้ะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะคะ ทุกคนเนาะ ทำที่เราทำได้จ้ะ อีกหนึ่งกระสอบนะคะ วันนี้เนาะ ยายเลยก็ยังไม่ได้แกะนะคะ มัดมาแน่นเลยจ้ะเนาะ ในเมื่อมันมัดมาแน่นนะคะ ทุกคน เราก็ต้องแกะตัวเราอะจ้ะ ถ้าเราไปข้างนอกเราก็จะได้ไปหาคอนเทนต์ข้างนอกเนาะ มาเครียดอย่าอะไรเกินไปนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ทำงานของยายเลยไปแบบเราไม่ง่วงนะคะ การที่เรามาดื่มกาแฟจ้ะ เราก็จะได้ทำงานได้เยอะนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ได้ไปทักทายเพื่อนๆนะคะ เวลาเราว่างงานนะคะ ทุกคน จะเป็นชุดอะไรมาอีกนะคะ ทุกคนเนาะ มาแต่ละวันนะคะ ยายเลยก็พับใหม่ทุกวันเนาะ แต่ละชุดอะจ้ะ แต่ละชุดแต่ละไซส์นะคะ จะเป็นชุดอะไรมาอีกนะคะ ทุกคนเนาะ มาแต่ละวันนะคะ ยายเลยก็พับใหม่ทุกวันเนาะ แต่ละชุดอะจ้ะ แต่ละชุดแต่ละไซส์นะคะ ข้างนอกอะจ้ะ ดูสิคะทุกคน จะไปได้ยังไงเนาะ ไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ก็มารออีกตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย ทุกคนเนาะ นี่จ้ะ เอาออกมาแล้วก็จะได้มาคัดดูว่าเป็นไซส์ไหนอีกทีนะคะ ทุกคนเนาะ เลยก็ต้องมาตรวจเช็คก่อนที่จะพับ เราไม่ง่วงนะคะ การที่เรามาดื่มกาแฟจ้ะ เราก็จะได้ทำงานได้เยอะนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ได้ไปทักทายเพื่อนๆนะคะ เวลาเราว่างงานนะคะ ทุกคน สบายๆของยายเลยจ้ะเนาะ เราไม่เครียดนะคะ ถ้าเราทำงานเครียดไปด้วย มันจะเสียสุขภาพของเรานะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะ เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ยายเลยก็ขออภัยด้วยจ้ะ คอนเทนต์ยายเลยก็จะมีแต่คอนเทนต์รอบตัวนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่ายายเลยไม่ได้ออกไปหาคอนเทนต์ข้างนอกอะจ้ะ ดูสิคะทุกคน จะไปได้ยังไงเนาะ ไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ก็มารออีกตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย ให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขไปด้วยกันเนาะ ทำไปทุกวันทุกวันอะจ้ะ คอนเทนต์เราก็ถ้ามันไม่มีจริงๆเนาะ เราก็เอาใกล้รักษาสุขภาพเราด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ทำงานไปยังมีความสุขอะจ้ะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะคะ ทุกคนเนาะ ทำที่เราทำได้จ้ะ จ้ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหนทางเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ทุกท่านทุกคนเนาะ สู้กันไปอะจ้ะ ให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขไปด้วยกันเนาะ ทำไปทุกวันทุกวันอะจ้ะ คอนเทนต์เราก็ถ้ามันไม่มีจริงๆ เนาะ เราก็เอาใกล้จะเป็นชุดอะไรมาอีกนะคะ ทุกคนเนาะ มาแต่ละวันนะคะ ยายเลยก็พับใหม่ทุกวันเนาะ แต่ละชุดอะจ้ะ แต่ละชุดแต่ละไซส์นะคะ เราไม่ง่วงนะคะ การที่เรามาดื่มกาแฟจ้ะ เราก็จะได้ทำงานได้เยอะนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ได้ไปทักทายเพื่อนๆ นะคะ เวลาเราว่างงานนะคะ ทุกคน ทุกคนเนาะ จะเอาออกมาแล้วก็จะได้มาคัดดูว่าเป็นไซส์ไหนอีกทีนะคะ ทุกคนเนาะ เลยก็ต้องมาตรวจเช็คก่อนที่จะพับ อย่างใดอย่างหนึ่งอะจ้ะ ถ้าเราประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะ เราก็ปล่อยวางทางนี้บ้างนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าเราไม่ทำทางนี้พลังกันเนาะ กันก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ <coughs> จะมาดื่มกาแฟนะคะ ทุกคน เพราะว่าเพื่อจะได้ตาสว่างบ้างนะคะ ทุกคนเนาะ ข้างนอกอะจ้ะ ดูสิคะทุกคน จะไปได้ยังไงเนาะ ไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ก็มารออีกตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย นี่จะเป็นชุดอะไรมาอีกนะคะ ทุกคนเนาะ มาแต่ละวันนะคะ ยายเลยก็พับใหม่ทุกวันเนาะ แต่ละชุดอะจ้ะ แต่ละชุดแต่ละไซส์นะคะ ทุกคนเนาะ จะเอาออกมาแล้วก็จะได้มาคัดดูว่าเป็นไซส์ไหนอีกทีนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ต้องมาตรวจเช็คก่อนที่จะพับ คนทุกท่านเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันจ้า เราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ทุกคน อย่ามากดดันตัวเองเนาะ ถ้ากดดันตัวเองมันก็จะไม่มีความสุขนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ขอเป็นกำลังใจ เนี่ย ผลงานของยายเลยก็จะทำงานไปด้วยนะคะ เป็นครีเอเตอร์ไปด้วยเนาะ แต่ละวันนะคะเนาะ ยายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะวันนี้จ้ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าหนทางเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ทุกท่านทุกคนเนาะ สู้กันไปอะจ้ะ ทุกคนเนาะ จะเอาออกมาแล้วก็จะได้มาคัดดูว่าเป็นไซส์ไหนอีกทีนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ต้องมาตรวจเช็คก่อนที่จะพับ เนี่ย ผลงานของยายเลยก็จะทำงานไปด้วยนะคะ เป็นครีเอเตอร์ไปด้วยเนาะ แต่ละวันนะคะเนาะ ยายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราก็มาเติมพลังกันตอนเช้าก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนที่เราจะทำงานนะคะ ทุกคน เรามาเติม เราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ทุกคน อย่ามากดดันตัวเองเนาะ ถ้ากดดันตัวเองมันก็จะไม่มีความสุขนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ขอเป็นกำลังใจงานครีเอเตอร์นะคะ ทุกคนเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ เนี่ย ผลงานของยายเลยก็จะทำงานไปด้วยนะคะ เป็นครีเอเตอร์ไปด้วยเนาะ แต่ละวันนะคะเนาะ ยายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะวันเครียดอย่าอะไรเกินไปนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็ทำงานของยายเลยไปแบบ อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะจ้ะถ้าเราประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะเราก็ปล่อยวางทางนี้บ้างนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าเราไม่ทำทางนี้คนทุกท่านเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆกันจ้าเนี่ยจ้ะแล้วก็ไม่รู้ว่าหนทางเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ทุกท่านทุกคนเนาะสู้กันไปอ่ะจ้ะ ทุกคนเนาะ จ้ะเอาออกมาแล้วก็ จะได้ มาคัดดูว่าเป็นไซส์ไหนอีกทีนะคะ ทุกคนเนาะเลยก็ต้องมาตรวจเช็คก่อนที่จะพับให้เพื่อนๆได้ชมนะคะยายเลยก็ขออภัยด้วยจากคอนเทนต์ยายเลยก็จะมีแต่คอนเทนต์รอบตัวนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่ายายเลยไม่ได้ออกไปหาคอนเทนต์พลังกันเนาะ กันก่อนนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็ <coughs> จะมาดื่มกาแฟนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพื่อจะได้ตาสว่างบ้างนะคะ ทุกคนเนาะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะยายเลยก็ขออภัยด้วยจากคอนเทนต์ยายเลยก็จะมีแต่คอนเทนต์รอบตัวนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่ายายเลยไม่ได้ออกไปหาคอนเทนต์อีกหนึ่งกระสอบนะคะวันนี้เนาะยายเลยก็ยังไม่ได้แกะนะคะมัดมาแน่นเลยจ้ะเนาะ ในเมื่อมันมัดมาแน่นนะคะ ทุกคนเราก็ต้องแกะอีกหนึ่งกระสอบนะคะวันนี้เนาะยายเลยก็ยังไม่ได้แกะนะคะมัดมาแน่นเลยจ้ะเนาะ ในเมื่อมันมัดมาแน่นนะคะ ทุกคนเราก็ต้องแกะนะคะ ทุกคน ยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ในการรับชมคลิปของยายเลยเนาะยายเลยขอ อนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ทุก อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะจ้ะถ้าเราประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะเราก็ปล่อยวางทางนี้บ้างนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าเราไม่ทำทางนี้ เราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ทุกคนอย่ามากดดันตัวเองเนาะถ้ากดดันตัวเองมันก็จะไม่มีความสุขนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็ขอเป็นกำลังใจมันก็จะได้ไม่ง่วงนะคะ เราหลังที่เราเลิกจากงานของเราเนาะเรามีเวลาพักนะคะ เราก็จับโทรศัพท์มา ดูเพื่อนๆเราเนาะ <laughs> เครียดอย่าอะไรเกินไปนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็ทำงานของยายเลยไปแบบ งานครีเอเตอร์นะคะ ทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราก็มาเติมพลังกันตอนเช้าก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนที่เราจะทำงานนะคะ ทุกคนเรามาเติม แม้ว่าหนทางจะยาวไกลสักแค่ไหนนะคะ ทุกคนเนาะก็มีกำลังใจให้กันนะคะ สู้กันไปด้วยกันเนาะมันก็จะมีความสุขนะคะ ทุกคนเนาะอย่า ไม่ง่วงนะคะ การที่เรามาดื่มกาแฟจ้ะเราก็จะได้ทำงานได้เยอะนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็ได้ไปทักทายเพื่อนๆนะคะ เวลาเราว่างงานนะคะ ทุกคนพลังกันเนาะ กันก่อนนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็ <coughs> จะมาดื่มกาแฟนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อจะได้ตาสว่างบ้างนะคะทุกคนเนาะ อีกหนึ่งกระสอบนะคะวันนี้เนาะ ยายเลยก็ยังไม่ได้แกะนะคะ มัดมาแน่นเลยจ้ะเนาะ ในเมื่อมันมัดมาแน่นนะคะทุกคน เราก็ต้องแกะ มันก็จะได้ไม่ง่วงนะคะ เราหลังที่เราเลิกจากงานของเราเนาะ เรามีเวลาพักนะคะ เราก็จับโทรศัพท์มาดูเพื่อนๆเราเนาะ <laughs> ข้างนอกอะจ้ะ ดูสิคะทุกคน จะไปได้ยังไงเนาะ ไม่ได้ออกไปที่ไหนเลยนะคะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ก็มารออีกตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ย นะคะทุกคน ยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ในการรับชมคลิปของยายเลยเนาะ ยายเลยขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ทุก เนี่ย ผลงานของยายเลยก็จะทำงานไปด้วยนะคะ เป็นครีเอเตอร์ไปด้วยเนาะ แต่ละวันนะคะเนาะ ยายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ วันสบายๆของยายเลยจ้ะเนาะ เราไม่เครียดนะคะ ถ้าเราทำงานเครียดไปด้วย มันจะเสียสุขภาพของเรานะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะ เพราะฉะนั้นอะเราก็ต้องเครียดอย่าอะไรเกินไปนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ทำงานของยายเลยไปแบบ เนี่ย ผลงานของยายเลยก็จะทำงานไปด้วยนะคะ เป็นครีเอเตอร์ไปด้วยเนาะ แต่ละวันนะคะเนาะ ยายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ วันสบายๆของยายเลยจ้ะเนาะ เราไม่เครียดนะคะ ถ้าเราทำงานเครียดไปด้วย